อีก อืม
ตู้บ่
นั่งขึ้น โอ้กินหอดอาโต้ อืม อันนี้ถั่วดำของเจ้าหยังสายานิยม ทุเรียนเชื่อมช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะ
เออทุเรียน
กรอบเลยแสบเลยของเจ้าอันนี้ถั่วดำอร่อยมากเลย อืม รอกินเลยคุณเพชร
สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพามาชม ร้านขายของนี่เลยค่ะ นาเดียแอนรวงข้าวช็อป เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างภายในร้าน ตามมาเลยค่ะ ร้านค้าเล็กๆค่ะ เป็นร้านธงฟ้า มาดูด้านในเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มุมฝั่งนี้มุมอร่อยเลยนะคะ ไอติม แล้วแต่จะเลือกเลยนะคะว่าชอบแบบไหน มีเครื่องดื่มน้ำในตู้เลยด้วยนะคะ ทางเดินสองฝั่งนี้ก็มี ขนม นี่เป็นขนม ที่ทำสดๆใหม่ๆอร่อยเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ สำหรับใช้ในครัวเรือน มีอยู่หลากหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เอาไว้ด้านนอกนะคะ อันไหนครับ
อันนี้กิน
โอ้ ห้าบาทครับ ห้าบาท ฝั่งมุมนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องมีอยู่หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ เครื่องครัวที่ต้องมีติดบ้านกันนะคะ อันนี้ปลาทูหอมค่ะ นี่ก็เป็นปลาหวาน ปลาแห้ง ไข่เป็ดที่เลี้ยงเองค่ะ วางขาย เหลือแค่นี้ อันนี้เป็นไข่ไก่ ยกแผงก็มีค่ะ พริกป่นกระเทียม แล้วก็ข้าวคั่ว มีเครื่องพริกแกง เห็ดหอม มีข้าวสารขายด้วยค่ะ นี่เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ ส่วนน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นนุ อ่า มุมนมกล่องค่ะ ก็จะเป็นถุงพลาสติก ถุงหิ้วโหลดกาแฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมค่ะ ขนมลูกอมด้านหน้า จะเป็นกาแฟซอง ขนม ก็จะมีอยู่หลากหลายอย่างเลยค่ะ ขนมให้เลือก อ่า มุมฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอาง ครีมทาหน้า หลากหลายอย่างเลยค่ะ นี่มุมน้ำหอมโลออน แป้ง เป็นโลชั่นทาผิว แป้งขัดหน้า ยางมัดผม แล้วก็จะเป็นผงซักฟอกนะคะ อันนี้ มุมนี้จะเป็นยาสีฟัน สบู่ก้อน
เนาะ ทำไมหน้ามาเหมือน เออหน้ามาไม่จม เรื่องอะไร อะไร
อะไรคะ หืมไหนไอติมอะไร ไหนดูสิ ไหนดูก่อน มันเป็นรสอะไรไหนดู
G
โอ้ รส
T O
อันนี้เลยเหรอ
T O ใช่ โต โอ้
อีก อืม สู้โบ โอ้กินหอละโต อืม อันนี้ถั่วดำของเจ้าหยังสายานิยม ทุเรียนเชื่อมช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะ
เออทุเรียน
กรอบเลยแสบเลยของเจ้าอันนี้ถั่วดำอร่อยมากเลย อืม โอเคโอเค
ไม่หอนห่อนนะเอาเอานะมันเป็นความหวานหวานเย็นเย็น
พอทั้งหลายแหละ
นี่ก็จะว่ายาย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 มาถึงขอมาอุดหนุนนี่ก็จะ
เออมาอุดหนุนเพื่อน
เขาจะได้เห็น
อุดหนุนหลานลูกหลาน
อืมยายตำรวจนี่ น้ำเล่าแต่เย็นเดี๋ยวก็ชอบ
นี่แหละคนอยู่ ครับบางมาเขาก็อยู่ใกล้เนาะ เขาก็เคยมาเขาก็มาอย่าง
เรางามได้เรางามกลัวกันได้แปลงแต่ง
แปดสิบกว่าแล้วเนาะ
ว่ามึงคือมาเผาตัวเสายาสิ
โอ้ย
อุตส่าห์เดินมาติ๊กว่าด้วยติ๊กอุตส่าห์เดินมานะจ๊ะ
อืม
มาร้านรวงข้าว
เป็นกิโล ห้าร้อยเมตรถึงอยู่ว่า
เออเดินมา อนุอนุโชอนุโชมานี่มายืนกับยายๆเร็ว
เอ้ยจักสิคลาดหรือหยังดอก
ปลาดปลาด
เนี่ยแต่มันเหี่ยวเหี่ยว
ก็สิคลาดให้หยังดอก
ยิ้มค่ะ
อ่ะยิ้มหน่อย
ยิ้มนะ ยิ้มให้แม่บ่เลย
เหี่ยว
ยกนิ้ว
เดี๋ยวนี้ได้
เยี่ยม อืม
ยิ้มได้เลย
เยี่ยม
ไหนเดียเดียมานี่หนู
ยิ้มหวานแล้วเยี่ยม ยิ้มหวาน
ไหนนะคะมานี่มานั่งกับข้างพ่อเร็ว เออสาวๆมานี่เร็ว มานั่งกับยายหมอนก็ได้
วัดเต้าตาแดงไงแล้วว่าสิมีได้บุญหมอนัดคือกัน
ท็อปท็อปท็อป
กระเดืองตา
เออ
ท็อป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 
เขาพาให้ พาทางบอกพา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  ไปทีนึงแล้ว
ยิ้มยิ้มหวานโอ้ยมือนี้เยี่ย
เออ เขานัดพาผมพฤศจิกา
อ่ะยิ้มออกมาเลยเดี๋ยวยิ้มยิ้มหน่อย
แต่ที่เขาลง
สิงามได้จะได้เนาะ
มาจับแขน ยายทำไมแขนยายมันนิ่มแท้ก็เนี่ย
โดนไปที่หนึ่งกูหนี
นิ่มแต่คนก็จับแต่ปั้นแขนบางคนเถามันนิ่มมวนเนาะทำไมแขนยายมันนิ่มแท้
แต่ก่อนมันเป็นจังสี
กูว่าพูดได้หน่อย
เท้าเหรอคะโอ้ใส่รองเท้าแล้วมันถ่ายรูปคู่กันเออแอน
ยายแบวยายลาดยายแบวก็เห็นเขาก็สิว่าโอ้ก็เห็นก็สิอันนั้นใด
โอ้รถครูใจ
ก็สิเห็นใดเบื่อก็เห็น
สำหรับคนแก่
เห็นน้ำมอยเขาเอาเราจะได้ดอกนางเขาดอกสามคนขุนมาก
เย้
เลยค่ะ
เขาถอยแบบได้ดอกว่าหูวิธีถอย
มันคือใดเนาะเบี้ยเป็นหลังไงมันขนใด
เย้เขาขี่สามคนคนใดทั้งอาต้นทั้งอาป้อ
โอ้ทั้งเบี้ยหลังหนึ่ง
เออทั้งเบี้ยทั้งอามอย
เป็นยังเขาไปได้
เขาก็ไปได้ออกบ้านใต้รถพูดเดี๋ยวนี้
คนก็หัวจับก็พากันหัวแต่สลิงกันนี่แหละ ไปนางไปจากเต่ายายสลิไปนาง
นะมานั่งถ่ายรูปซื่อๆบ่ได้ให้สตาร์ทีนี้ดอก
มันถ่ายรูปซื่อๆเขาแย่เราเราไปส่งรถโดยสารเลยที่
นางคนละคางนี่นางบนนี้จะมันเข้ามีบา
ให้เราเกาะอย่ามันสิคือให้เรานางสอนทั้งไทย นี่นางวันนี้ให้เจ้าเป็นคนขับ
บ่ได้ต้องพานางซื่อ
เอ อทำทานางซื้อเออจะนางวันนี้
นางบนนี้ก็ได้
บอสเจ้าขับผู้เดียว
มันบอกคือ
ขับคนสอนมันจะเป็น
นางลงแล้วแม่
นางสอนบนนั้น
โอ้ยนางแบบทำทาซ้อน
นางยังยุ
นางได้อยู่ดอก
เออนางเออนางทำทาตอนนางเต็มเลยเออ
นางดี
เออเจ้าก็เอาขาขึ้นเออเจ้าก็นั่งทำทาเจาะเออปล่อยเราอยู่สองคนเราก่อน
เอาใหม่ออกเอาใหม่ออก
เอาไม่ออกเออ
ยิ้มยิ้มแม่ยิ้ม
จะไปเที่ยวไหนคะยาย
ยิ้มหน่อยพูดเร็วกล้องเร็วกล้อง
คุณยายจะไปเที่ยวไหนกันเนาะ
ยิ้ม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 ว่ามันมีแขว
โปรโมทร้านโปรโมทร้านก่อน
เออสองพี่น้อง
โปรโมทร้านนาเดียนลวงข้าวช็อปค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มบ้าแม่
โอ้โหยิ้มดอก ยิ้มก็สิงามเหมือนกัน
ยิ้มได้ก็
ยิ้มกับปากไปปกติ
วัยรุ่น
แต่อย่างหัวน้ำมือ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบายยาย ยายบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าลงมือบ๊ายบายแม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย